กลอนเพลงยาวนิราศเรื่องรบพม่าที่ท่าดินแดง ประวัติผู้แต่งทรงพระราชนิพนธ์เมื่อพ.ศ. 2329 ในคราวเสด็จไปรบพม่าที่ท่าดินแดง แขวงเมืองกาญจนบุรี ซึ่งเป็นศึกพม่าครั้งที่สองในรัชสมัยของพระองค์ครั้งนั้น พม่ายกมาตั้งค่ายที่ตำบลท่าดินแดง และสามศพแขวงเมืองไทรโยค กาญจนบุรี เมื่อทรงทราบข่าวศึก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และสมเด็จพระอนุชาธิราช กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาท ทรงกรีชาทัพจากกรุงเทพมหานคร เมื่อวันขึ้น 14 ค่ำ เดือน 4 พ.ศ. 2329 ไปติดค่ายพม่าที่ท่าดินแดงและสามศพ สู้รบกันเพียง 3 วันพม่าก็แตกพ่าย ลักษณะการแต่งเป็นกลอนนิราศ จุดมุ่งหมายในการแต่งเพื่อบันทึกเหตุการณ์ และแสดงความรู้สึกนึกคิดในการสู้ศึกพม่าครั้งนั้น เรื่องย่อเริ่มต้นแสดงการคร่ำครวญถึงพระมเหสีและนางสนมกำนัลทุกคน แล้วพรรณนาตำบลต่างๆ ตามทางเสด็จเชื่อมโยงกับความอาลัยรักที่มีต่อนาง เริ่มทางชลมารคผ่านคลองด่านนางนองโขลนทวารคลองมหาชัยสาครบุรี บ้านบ่อนาขวางย่านชื่อ 32 คดคลองสุนัขในเมืองสมุทรสาคร บางกุ้ง บางนกแขวก บางบำรุราชบุรี ท่าราบเจ็ดเสมียน ท่าลาดม่วงชุ่มปากแพรก แก่งหลวงวังยางบางลานวังนางตะเคียน ผ่านตำบลอีกหลายตำบลจนถึงเขาท้องช้าง และไทรโยค แล้วเสด็จทางสถลมารคไปตั้งค่ายที่ด่านท่าขนุน ต่อจากนั้นทัพไทยเข้าโจมตีค่ายพม่าที่ท่าดินแดงและสามศพใช้เวลา 3 วันพม่าก็แตกหนีไป ทัพไทยตามตีไปถึงลำน้ำแม่กษัตริย์ แล้วทรงเลิกทัพกลับ ตัวอย่างเนื้อหาหรือวรรคทอง ลมพัดน้ำระรื่นชื่นระบัดดูผ่องพัดตราผืนพื้นน้ำไหว คลื่นเคล้าเหมือนกับแพรแผ่นแก้ว ใส ฉายแสงให้เรื่องรองผ่องอำไพ ในตัวอย่างนี้ น้ำเหมือนพัดตราผืนพื้น เป็นอุปมาโวหาร เปรียบเทียบความเรียบเนียนของน้ำกับผืนผ้าที่สวยงาม ตัวอย่างเนื้อหาหรือวรรคทอง ถึงท่าดินแดงแสงแดดแผ่เผาดินแดงดังเลือดเร่าร้อนอกร้าวแม้นแม่น้ำพริ้วผ่านสำราญเบา แต่ใจเศร้าเคล้าคลื่นสะอื้นครวญในตัวอย่างนี้ ดินแดงดังเลือด เป็นอุปมาโวหารเพราะมีการเปรียบเทียบดินสีแดงกับเลือด โดยใช้คำว่า ดัง เพื่อเชื่อมโยงทั้งสองสิ่งให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า ดินมีสีแดงจัดจนคล้ายกับเลือด คุณค่าด้านวรรณศิลป์ 1. ใช้ภาษาเรียบง่าย แต่แฝงความลึกซึ้ง และชัดเจนในเชิงสารคดี ทำให้ผู้อ่านเข้าใจเนื้อหาได้ง่าย 2. การเล่าเรื่องเชิงสารคดี มีการเรียงลำดับเหตุการณ์อย่างเป็นระบบ ช่วยให้ผู้อ่านติดตามเรื่องราวได้อย่างต่อเนื่อง 3. ใช้ถ้อยคำที่กระชับและตรงประเด็น แต่ยังคงมีความสละสลวยในแบบฉบับของนักประพันธ์ไทยชั้นนำ คุณค่าด้านสังคม 1. สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการเสียสละ เพื่อปกป้องชาติบ้านเมือง โดยเฉพาะบทบาทของผู้นำและประชาชนในช่วงวิกฤต 2. แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับพม่าในเชิงประวัติศาสตร์ ซึ่งช่วยให้เข้าใจรากฐานของปัญหาและบทเรียนในอดีต